กลับเข้ามาช่วงที่2ของจับตาประเทศไทยนะคะช่วงนี้เราจะไปกันที่เรื่องอะไรดีคะ
ก็ไปไหนๆก็กัมพูชาแล้วก็ให้มัน ตรวจสอบทุกแนวรบดีกว่าวันนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆกองทัพภาค2นี่ก็ทางอีสาน
อือฮึ
แล้วก็กองทัพภาคที่1ก็เนี่ยสระแก้ว
ค่ะ
หนองจานหนองยาแก้วนะ
ค่ะ
กองกำลังจันทบุรีตราดก็มองข้ามไม่ได้น้องหมิว มีข่าวใหม่ๆมาเรื่อยว่ากัมพูชาเองก็ฉวยโอกาสนะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าไทยไม่ให้ความสนใจหรืออย่างไรจริงๆแล้วก็สนใจนะครับ มีข่าวว่าโอ้โหเขมรล้ำแดนล้ำมาถึง17จุด ในพื้นที่ใช่
จังหวัดตราด
นะ จังหวัดตราดจังหวัดเดียวนะ
17จุดเลยเหรอคะ
17จุดผมก็ตกใจนะ
อืม
แล้วบางจุดก็เป็นพื้นที่ทำมาหากินพื้นที่ที่เป็นขุมทองของกัมพูชา
อืม
หล่อเลี้ยงระบอบ ฮุนเซน
อืม
บ่อน
ค่ะ ที่ผ่านมาเราก็ประท้วงไปนะคะแต่ว่ากัมพูชาก็นั่นแหละค่ะประท้วงแล้วไงคะไม่ให้ความร่วมมือ
ใช่ ใช่ใช่นะ ดังนั้นไปสอบทานเรื่องนี้กับ อดีตนายทหารเรือแล้วครับนี่นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกองทัพเรือเป็นอดีตรองปลัดกลาโหมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นอดีตโฆษกด้วยนะคะพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์นะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านจุมพลนะคะ
สวัสดีครับท่านจุมพลครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สำราญครับทั้งสองท่านเลยครับ
ครับน้องหมิวด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับโอ้ฟังแล้วตกใจมากท่านจุมพลครับว่าพื้นที่แค่จังหวัดตราดจังหวัดเดียวนี่เขมรน่ะล้ำแดนมาถึง17จุดยังไงครับ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นที่สันเขาเดิมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่ผ่านมาเราคงทราบปัญหาเรื่องแผนที่1ต่อ200,000ต่อ1ต่อ50,000นะครับดั้งเดิมมา
ครับ
เขาก็อ้างสิทธิ์ของเขาส่วนของเราก็รักษาสิทธิ์ของเรานะในกรอบที่ผ่านมานี้ในช่วงหลังสงคราม สี่ฝ่ายของเรื่องนะฮะต้องยอมรับว่าพื้นที่บ้านชำรากเนี่ยถ้าเทียบกับพื้นที่ทัพภาค2เนี่ยนะครับ มันจะมีความแตกต่างกัน ในลักษณะตรงข้ามก็คือทางฝั่งเราเนี่ยนะครับ เป็นฝั่งหน้าผา
ครับ
นะครับ ทางซีกเขาเนี่ยเป็นซีกเนิน ซึ่งเขาทำถนนต่างๆมานะครับอย่างที่บอกที่เราเห็นนะ17
อืม
จุดรวมทั้งตัวที่มีท่าเส้นที่มีบ่อนมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อ
กลุ่มที่อยู่เนี่ยเป็นกลุ่มเขมรแดงที่มาอยู่ แล้วก็มาลักษณะที่เรารู้อยู่นะเราพวกเราสื่อคงติดตามคงทราบอยู่นะครับ
ครับ
ว่าเขาทำหากินแบบบุฟเฟ่นะครับเขามาปลูกต้นยางมาปลูกเนี่ยหลังจากมีการนั้นปุ๊บคนพวกนี้ก็มาเหมือนจับจองพื้นที่บริเวณขอบชายแดน
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนสันเขา เพื่อนผมเนี่ยต้องบอกเลยท่านวีรบุรุษบ้านชำรากเนี่ยอ้างชื่อได้เลยต้องชื่นชมเขาเพราะว่าเขาเคยรบอยู่ที่เนี่ยนะครับฐานวิยุทินท่านทวีพิกุลทองท่านชาติชายยุวรัตน์ต่างๆเนี่ยยุคนั้นนะครับเพื่อนผมรุ่นเดียวกันเลย
ครับ อ๋อครับครับอืม
ก็มาเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ตรงนี้มันยากลำบากพอเวลาปกติกันเนี่ยนะหลังจากสงครามแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับก็มีการพัฒนาพื้นที่ค้าขายชายแดน ก็มีลักษณะแต่พื้นที่ของบ้านชำรากเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราอยู่ที่ สูงต่ำของเขาเนี่ยอยู่ที่สูงคมนะครับเวลาขึ้นมาเนี่ยบางเครื่องเนี่ยช่วงที่เวลาดีต่อกันเนี่ยก็พูดง่ายครับก็ทางผู้ว่าทางหอการค้าทางอะไรเขาทำธุรกิจการค้าชายแดนไม่ว่าเป็นสินค้าเกษตรก็ตามอุตสาหกรรมก็ตามร่วมกันมีการพัฒนาถนนไปตรงท่าเส้นคงเห็นว่ามีการพูดเอ๊ะทำไมทำถนน4
ครับ
เลนไปอะไรไป ทั้งหมดเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ยในตัวเมืองเนี่ย เมืองเนี่ยจะทำตลาดกันอยู่ในเมืองซะเป็นส่วนใหญ่แต่เวลาออกไปฝั่งนู้นปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไปเอื้อแต่เส้นทางต่างๆเหล่านี้นี่พูดภาพรวมก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า17จุดที่ว่าเนี่ยมันก็คือเปิดจากที่บอกเป็นการอ้างสิทธิ์ ที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับโดยที่เราเนี่ยยึดถืออย่างที่บอกกติกาที่ในโต๊ะเจรจา MOU 44 ว่า
ครับ
ถ้านะครับต่างสิทธิ์ต่างฝ่ายอ้างเนี่ยจะเราเข้าไม่ไปแตะต้องในพื้นที่ที่อ้างทับซ้อนกันอยู่นะ
ครับครับ
จริงๆจะทับซ้อนหรือไม่ทับซ้อนเนี่ยยังตอบไปได้แต่ว่าที่สื่อออกมาหรือว่าที่กรมแผนที่ทหารทำไว้เนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาทั้งนั้น
เขา
นะครับ
ของเขาเนี่ยอยู่บนพื้นที่สูงข่มเราใช่ไหมท่านจุมพล
ใช่ครับเขาเหมือนเราเนี่ยมันอยู่เรามันอยู่เขาพระวิหารอย่างทับสองเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ข้างบนเนี่ยเขาเนี่ยต้องปีนหน้าผามาทับสองนะฮะแต่ที่เนี่ยเราต้องปีนหน้าผาขึ้นไป
อืม
ครับ
อืมเขาอยู่ในจุดสูงส่ง
แต่เขาเนี่ยมีถนนทำถนนตัดรอบขอบเลยนะขอบชายแดนเลยนะของเขานะครับเหมือนเราที่เราทำถนนขึ้นไปแบบเดียวกันของทัพสองนะครับนี่คือความแตกต่างตอนที่ผู้ว่าดูแลหรือว่าทั้งจันทบุรีทั้งตราดขึ้นไปดูแลเนี่ยในช่วงเวลาปกติก็ต้องให้มหาดไทยให้ปกครองฝ่ายปกครองขึ้นไปดูแลอสก็ตามกระบวนการต่างๆเหล่านี้การลุกล้ำเข้ามาอีกอย่างที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือทุ่นระเบิดกับระเบิด
ครับ อืม
ที่วางอยู่จำนวนมากมายซึ่งขณะนี้ ที่ผ่านมาตลอดกว่าหลายสิบปีเนี่ยนะครับเราก็ทำการกวาดในเขตเราแต่เขตเขาเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาแล้วก็ซึมเข้ามาในขอบที่เรายังไม่สามารถเข้าไปถึงได้ในหลายๆจุดนะสำหรับหน่วยกำลังแต่พอประกาศกฎอัยการศึกในช่วงหลังที่เรามีความขัดแย้งเนี่ย ถึงได้เข้าไปเจอและชัดเจนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อด้วยนะครับที่ช่วยใช้ดาวเทียมใช้นู่นนี่นั่นมานะมาบอกว่า17จุดมีตรงไหนอย่างไรบ้างและส่วนหนึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างที่บอกกันอยู่ในระหว่างการเจรจาของ
ครับ อืม
MOU 43 ทั้งสิ้น นะครับต่างคนต่างอ้างก็ต้องมานั่งคุยว่าตั้งแต่หลัก 69 70 71 72 ลงไปถึงหลัก 73 เนี่ยมันมี ตัวหลักอยู่จริงหรือเปล่าขนาดไหนเป็นอย่างไรและที่พื้นที่หลักที่อยู่เนี่ยมันมีความขัดแย้งในการตรงนี้
ครับ
หรือไม่เพราะหลายๆจุดเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบอยู่นะครับบางจุดตั้งแต่หลักที่1จนช่องสงามถึงหลัก 73 หลายหลักก็ตกลงกันได้หลายหลักก็ตกลงกันไม่ได้หลายหลักก็หายไป
ครับ แต่ฟังมาว่าอย่างนี้ท่านจุมพลแล้วฟังมาจากสื่อจาก
ครับ
ผู้สันทัดกรณีหรือฟังมาหลายสายคล้ายๆว่าเราเนี่ยสัมผัสได้ว่าเขารุกล้ำใช่ไหมครับ17จุดนี้นี่ว่ากันตรงๆนี่ทางกายภาพ
ใช่ครับจริงๆจริงๆคือเขาบอกว่าลุกล้ำในเขตที่เขาอ้างนะฮะนึกออกไหมฮะ
อ๋อ
เราแต่กติกาเนี่ยกติกาที่เราตกลงกันไว้ใน MU 43ว่าเฮ้ยต่างคนต่างไม่ล้ำนะห้ามเข้ามานะ
อืม ฮะ
เหมือนกับอย่างที่เคยคุยกันว่าเป็น no man's land เนี่ยเอาไว้เจรจากันถ้าตราบใดยังเจรจาตกลงไม่ได้ขีดเส้นกันไม่ได้นะแบ่งกันไม่ได้ตกลงทำร่วมกันไม่ได้ก็ขอให้ต่างคนต่างรักษานะครับพื้นที่ของตัวเองไว้ก่อนตรงนี้ห้ามมายุ่งนะ
ฮะ อืม แต่เขามายุ่งแล้วแต่ตอนนี้เขามายุ่งแล้ว
แต่เขาเนี่ยเข้ามาตลอด นะเพราะ ใช่ครับเพราะเขาไม่สามารถควบคุมได้
อืมอืมอ่า
นะครับอย่างที่เราเทียบกับหนองจานนะที่สระแก้วเนี่ย
ใช่
หนองจานนี่หนักกว่านั้นเพราะว่าเข้ามาถึงขนาดเพราะว่าตอนนั้นเป็นศูนย์อพยพเดิมแล้วไม่ยอมออกอันนั้นแผนที่ไทยแผ่นดินไทยล้วนๆส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ
ขณะเดียวกันไอ้ต่อเนื่องออกมาก็เป็นพื้นที่ที่เขาอ้างสิทธิ์ เราอ้างสิทธิ์1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 200,000อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนั้นเขาจานก็เหมือนว่าทั้งไทยด้วยและทับซ้อนด้วยตรงนี้ทับซ้อนอย่างเดียวเลย
ครับ
ไอ้ที่แหลมบอกเข้ามาเนี่ยไอ้บ่อนสีขาวตึกสีขงสีขาวเนี่ยนะที่เข้ามาในเขตเรา
ทีนี้ ใช่ใช่ ครับครับ
เราก็ไม่ยอมครับ
อืมทีนี้มีเมื่อวานวานซืนเนี่ยคุณสันทนประยุรัตน์น้องหมิวออกมาแฉว่าที่ท่าเส้นน่ะมันมีบ่อนคาสิโน
ครับ ครับ
ซึ่ง มีไทยเทาจีนเทาเขมรเทานะฮะ ไปร่วมกันเนี่ยนะอันนี้จริงใช่ไหมท่านจุมพล
ไทยเทาก็มีครับผมบอกไม่ที่ตลาดบ้านแหลมก็มีครับลักษณะเดียวกันคือต้องยอมรับว่าสินค้าชายแดนแล้วก็ต้องยอมรับว่าพอเขมรเปิดอนุญาตให้มีการทำบ่อนก็มีต้องบอกแล้วมีในทุนไทยนะครับ
อ่า เออ
ทุนไทยนอกนี้ยังมีเรื่องของ contract farming อีกไม่ใช่เรื่องของบ่อนอย่างเดียวเป็นเรื่องของฟาร์มด้วยอะไรด้วยอีกหลายอย่างซึ่งเป็นธุรกิจชายแดน
โอ้โห อืม
อันนี้เปิดเผยนะครับไม่ต้องเป็นเรื่องลับแล้วเป็นเรื่องที่เราต้องมาเคลียร์กันให้จบเราต้องเคลียร์กันให้จบ
ใช่ใช่ใช่ บ่อนบ่อนบ่อน บ่อนก็หลายบ่อนใช่ไหมท่านจุมพล
หลักๆก็อย่างนี้สองที่นะที่ท่าเส้นกับที่บ้านแหลมแต่มันมีอื่นๆอีกซึ่งขออนุญาตว่ายังไม่เป็นเรื่องแล้วก็อยู่ในเขตเขา
อ๋อ
นะครับ ครับ
แต่ก็เป็นขุมทองขุมทรัพย์ของระบอบฮุนเซนว่างั้นเถอะ
ก็ผมต้องเรียนนะครับว่าพูดกับหลายที่และหลายท่านโดยเฉพาะท่านทรงฤทธิ์ก็มาพูดเรื่องนี้เขาเป็นที่หากินของเขาในยุคนี้นะครับเพราะสินค้าเกษตรความยากจนประกอบกับนะครับในทุนของเขมรนี่ก็จะใช้แรงงานที่ถูกอย่างกรณีญี่ปุ่นมาลงทุนเนี่ยเพราะว่าค่าแรงเขาถูกกว่าเขาสามารถมาตั้งโรงงานผลิต
อ๋อ
spare part ที่จะมาเซิร์ฟกับอุตสาหกรรมในพื้นที่นี้ทั้งอาเซียนเนี่ยนะครับอย่างที่เราคุยเขาก่อนที่ญี่ปุ่นมาขอให้เราเปิดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับกระบวนการต่างๆนี้มันอยู่ในห่วงโซ่นี้ทั้งสิ้นครับ
ครับ ทีนี้มองในมิติของความมั่นคงนี่ ท่านก็เป็นบิ๊กทหารเรือมาก่อนเนี่ยคิดว่าควรจะมีการบริหารจัดการอย่างไรครับ ที่จะไม่ให้เราถูกคุกคามมากกว่านี้
จริงๆแล้วเนี่ยฮะตอนนี้อย่างที่ดำเนินการอยู่ในทั้ง RBC เนี่ยคือพื้นที่หน้างานถูกไหมครับว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อ่า
คุณเกินเขตคุณผิดข้อตกลงที่ได้ทำไว้ใน MOU ว่าจะต้องไม่ละเมิดซึ่งกันและกันในระหว่างก่อนที่จะมีการเจรจาต่อกันนะ
ครับ
คุณไม่ละเมิดก็ทางใช้เวที RBC ผลักดันประท้วงที่1ประท้วงที่2ประท้วงที่3แล้วจะมีการผลักดันต่อเป็นขั้นตอนอันนี้เรามีเขาเรียกมี rule of Use of force และกฎการผู้ให้กฎการใช้กำลังถ้ามีกรณีแบบเขาจานเราก็ใช้ปราบจราจรสมมติอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีการบุกรุกเข้ามาก็ทำแบบเดียวกับที่ทัพสองทำช่องเขาม้าช่องอานม้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทุบออกไปนอกออกไปขับแล้วไม่ไปก็ต้องใช้วิธีในกระบวนการ นะอันดับแรกต้องเจรจาตามขั้นตอนจนถึง GBC แต่พอมาถึงระดับเขตแดนปุ๊บเนี่ยต้องกลับไปที่ MOU ก็ต้องมี JBC
ครับ
นะครับก็นี่เป็นขั้นเป็นตอนที่เราต้องมีเพราะว่า เวทีสังคมโลกจับต้องจองมองอยู่เราเป็นทวิภาคีที่เราต้องเจรจาด้วยกฎกติกามารยาทถูกไหมครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อน
ครับ อืม ครับ
คนไทยผมเองผมก็ใจร้อนผมก็อยากให้มันยุติ
ฮะ
ทุกคนอยากทำตรงนี้หมดเพียงแต่ว่ากฎกติกามารยาทก็มีขั้นตอนในการปฏิบัติของมันอยู่
ครับ
แต่เราขณะนี้เรามีแต้มต่อในเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจก็ตามในเรื่องการบังทหารก็ตามเราต้องใช้ตัวนี้ในการที่จะบอกว่าเราบริสุทธิ์ใจตั้งใจจริงในการแก้ปัญหากัมพูชาต้องมาตั้งใจจริงแก้ปัญหาถ้าอยากให้คนในกัมพูชานะฮะ
ครับ
มีกินดีอยู่ดีมีอาชีพทำไม่เกิดสงครามไม่เกิดความขัดแย้งไม่ปล่อยให้ละเมิดกันอย่างนี้ก็สามารถมาคุยกันแต่ในกรอบการเจรจาที่มีอยู่เดิมได้
แต่ดูเหมือนว่าเขาจะก่อสงครามรอบใหม่หรือเปล่าท่านจุมพลประเมินแล้วเป็นไง
อัน นี้ผมบอกได้เลยว่าครับด้วยรูปแบบวิธีการของผู้นำเขาเนี่ยเราก็เห็นบทเรียนมาหลายครั้งแล้วนะครับเขาใช้มาตรการในการสร้างความเป็นชาตินิยมนะครับซึ่งต้องบอกว่าวิธีคิดยังเป็นรูปแบบเก่าๆขนาดคนในชาติกันเองจะฆ่ากันได้
เออ อืม
เราจะวางใจตรงนี้ได้นั้นความพร้อมของกองทัพก็ตามความพร้อมของภาคพลเรือนก็ตามอันนี้ผมว่าเป็นความจำเป็นผมว่ายินดีนะที่เหตุการณ์นี้เกิดทำให้คนเราตื่นตัว
ครับ ครับครับ
นะครับแต่แน่นอนทุกนี่ก็จะเกิดกับโดยเฉพาะพื้นที่หน้างานคือ ประชาชนที่อยู่ชายแดนพี่น้องที่อยู่ที่นั่นนั้นทหารเขาเข้าไปปกป้องมหาดไทยที่ต้องเข้าไปดูแลอย่างผู้ว่าเนี่ยซึ่งก็ออกไปประกาศนู่นนี่นั่นก็เกิดความขัดแย้งอย่างที่สระแก้วเราก็เห็นอยู่ นะครับ
ครับ เรามีแต้มต่อ
แต่ผู้ ขออนุญาตนี้ครับผู้ที่เสียผลประโยชน์ก็ออกมาอย่างเช่นผมพูดตรงๆเลยเพราะอันนี้เราต้องคนไทยต้องกลับมาทบทวนนะครับว่ากรณีที่ยังต้องอยากให้เปิดอยากให้นู่นให้นี่ให้เจรจานะเพื่อจะให้เกิดประโยชน์การค้าชายแดนอันนี้ต้องแยกแยะกันก่อนว่าถ้าเส้นเขตแดนมันชัดเจนแล้วเนี่ยคุณจะค้าขายยังไงคุณก็ได้แน่นอนแต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับและเหตุการณ์ไม่ไว้วางใจแบบนี้ธุรกิจคุณก็ไปไม่รอดเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ครับเมื่อกี้ที่ว่าเรามีแต้มต่อเยอะ แต้มต่อในเชิงสากลเรามีแต้มต่อไหมท่านจุมพล
ทำทุกวิธีทางผมต้องบอกว่าจริงๆบางเรื่องเนี่ยเขาทำอยู่ตลอดแต่ว่า
อ่า
บางทีทำแล้วไม่เห็นการประชาสัมพันธ์ได้แล้วต้องรอชุดที่แล้วท่านมานิตามก็อะไรก็ตามปัจจุบันผมรอเห็นท่าน
ใช่ใช่ เสียศักดิ์
รัฐมนตรีต่างประเทศใหม่แต่ยังขออนุญาตยังไม่โปรดเกล้าว่าขออนุญาตรับรู้มันเป็น
ครับครับครับ
ด้วย กรอบนอกก่อนนะครับผมยังมั่นใจว่าทีมงานนะของกระทรวงต่างประเทศซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำงานก็คือ ข้าราชการประจำอธิบดีกรมสัญญาก็ตามอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกก็ตามอะไรต่างๆก็ตามที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องมาระดมเหมือนคราวก่อนที่เรามีการเจรจาในหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็ทำหลายคนอาจจะไม่ไว้วางใจกับการทำงานแต่ผมยังยืนยันว่าคนพวกนี้ท่านได้ผ่านทั้งเอกทูตท่านเป็นตัวแทนประเทศและผมยังมั่นใจว่า ทีมงานโดยเฉพาะอีกส่วนก็คือกองทัพขณะนี้เรามอบให้ผู้บัญชาการทหารสุดเนี่ยคุม8กองกำลังในการทำในแนวทางเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็น rule of engagement use of force ต่างๆในการใช้กฎเกณฑ์ตามสากลนะครับ
ครับครับ
เราดำเนินการอย่างนี้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเราก็ต้อง ชื่นชมว่าได้รับการ ความร่วมมือนะครับสนับสนุนจากภาคพลเรือนรวมทั้งสื่อด้วยนะครับต้องชมจริงๆว่าทำให้เราตื่นตัวในเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมา
ครับ
จากพื้นที่ทัพภาคที่2ไล่มาสระแก้วแล้วล่าสุดในพื้นที่จังหวัดตราดมีโอกาสที่จะกลายเป็นแนวรบใหม่ระหว่างไทยกับกัมพูชาไหมคะ
ครับ
อืมครับ
เป็นโอกาสได้หมดครับแต่เราต้องเตรียมพร้อมทุกรูปแบบครับเราไว้วางใจแต่พฤติกรรมในอดีตจะเป็นบทเรียนบอกเราว่ากัมพูชาไว้วางใจได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อันนี้อันนึงบางอันผมเห็นแล้วอย่างตัวอย่างตอนนี้เรื่องสแกมเมอร์ที่เรามีตำรวจเข้าไปทำสากลแล้วนะร่วมกันจากแรงบังคับจากต่างชาติก็ตามทั้งหมดเนี่ยแต่ชาติที่สามก็ตามนะมหาอำนาจก็ตามที่เข้ามากดดันตอนนี้คือความร่วมมือเรื่องนี้แล้วผมคิดว่าอยากเห็นความชัดเจนในเรื่องนี้แบบเดียวกับที่มีการดำเนินการร่วมมือกันในลักษณะทวิภาคีแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องควบคู่กันไประหว่างการเจรจาสำคัญก็คือกัมพูชาจริงใจกับเราในการเจรจา และปฏิบัติตนในการควบคุมพฤติกรรมของคนในกัมพูชาที่มีประโยชน์และเสียประโยชน์หรือไม่อย่างไร
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับท่านจุมพล
ผมฝากไว้นิดนึงครับผมชมนิดนึงก็ขออนุญาตไม่ชมครับเป็นขั้นตอนพอดีผมไปอยู่นะครับที่ปรึกษาของท่านรัฐมนตรีช่วยเดิมนะครับซึ่งแต่นี้เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนใหม่เนี่ย
ขอ ครับ
ก็บอกว่าเขามี5ขั้นตอนในการที่ดำเนินการอย่างที่ท่านถามเมื่อสักครู่นะครับว่าจะมีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนไหมมีครับมีแผนมีการดำเนิน การหน่วยงานต่างๆสบทกต่างๆก็ทำอยู่แต่ก็ยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยเหมือนเราตบมือข้างเดียวไม่ได้ครับ
ครับครับ
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายกัมพูชาด้วยครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านจุมพลครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณมากๆเช่นกันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ พลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งดีๆในช่วงอยู่ดีกินดีสักครู่ค่ะ
พลเอกจุมพล